สวัสดีครับสวัสดี
เหี่ยวจั่งใดยังทันได้เหี่ยวอยู่ค่ะ
เอฟซีแฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้เก็บของของตุ๊กตาครับ นี่ครับ ตุ๊กตาจาก เอฟ ซี มาให้ครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ห้องข้างใต้ก็มีครับ เก็บแต่เว็นจนฮอดมืดแล้วครับมื้อนี้ข้างนอก บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อย คนหลายปานใดครับ น้องบ่อยู่ ไปกรุงเทพ จะมาลงเครื่องอยู่อุบลครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆ
สามทุ่ม
สามทุ่มบ่ สามทุ่มหมอนิ่งแจ้งมา
สามทุ่มห้านาที
ครับ แล้วก็จะไปบ้านแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านแค่ ตำบลแค่ ครับ แอดมินเพจปลอมครับ ตอนนี้ก็ให้มาเบิ่งดินให้อยู่ จับบัตร ไอ้ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ฉีกบัตรฉีกฉีกวินบ่
แม่นครับ แม่น
ครับ ยังบ่ทันได้กลับบ้านครับ
ลุงเห็นไหนบอกว่ามันไม่มีอันใหญ่
ข้างหลังกำลังถม
นี่ไงมันมีอันใหญ่อยู่สองใบ
ใหม่เพิ่มครับ ของครับ เอามาจากห้อง
ใช่
หลายอย่าง
ฉีกบิลนับเที่ยว
อันนี้ชุดเครื่องเสียง
นี่ได้จักเที่ยวมื้อนี้
ไม่หายปะ
มื้อนี้จักเที่ยวแล้ว
โอ้ยเมื่อยโอ้ย
รวมกับเมื่อวานได้เจ็ดสิบเอ็ดเที่ยว
ให้พักเนี่ยเหอะ
เจ็ดสิบเอ็ดเที่ยวแล้ว ยังเหลืออีกหลายอยู่
เมื่อวานได้สิบเจ็ดเที่ยวหนึ่งเนาะ
ว่านติดลม มื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาด บ้านแค่
ไห้บ่นี่เอก
ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย
ฮะ
บ่ค่อยไกลปานใด
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนี่สิไปอาบน้ำเตรียมตัวแล้วที่จริง
ศรีสะเกษครับ เราก็
เขาออกสองทุ่ม
อุ๋งอิ๋งบ่ทันมาเราก็ เราก็จะทันไปก็ได้
อืม
อุ๋งอิ๋งยังบ่ทันมา เก็บของก่อนก็ได้ บรรยากาศยามค่ำค่ำครับ โดนโดนสิได้อยู่บ้านยามค่ำครับ ส่วนมากได้อยู่แต่ยามกลางวัน
เราเรือจะปั๊มลมแล้วนะโอ๊ยเมื่อยข้อยปวดหัวเข่าแห้งมื้อนี้ย่างก็บ่ไหว
มื้ออื่นพ้อกันอยู่บุรีรัมย์ครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ บุรีรัมย์แล้วก็ร้อยเอ็ด เฮ็ดหยังล่ะน่ะ ออกกำลังกายบ่
โอ้ย
สูบกับสูบแย่เว้ย
โอ้ปลากำลังขึ้นมากินแมงเลยครับ
ปิดปิดไว้ปิดไว้
ออกกำลังกาย
ปิดปิดปิด
ไม่เอาแล้ว
มันมีที่ทางว่าที่เจ็บเนาะ
ดุกดิกเป็นหยังดุกดิก
พ่อมาสูบไปแน่
ดุกดิกเฮาหยัง ดุกดิก
เดี๋ยวกันยุ่ง
โอ้ยหมองนอนดุกดิกคือดีเลย
ยุ่งร้อย
มีกันลมกันอย่างอย่างดีเลยจ้ะ
เอาไฟแช็ก เอาใน
โดโดโด
เอาในถังไปเผาด้วย
เปิดไฟ ไฟเปิดไฟ
เปิดไฟบ่
บ่ต้องเปิดก็ได้ โด อันนี้โดนั่นดิโดโดโด โดมากับไผนะ มาพี่มากลับมาข้างใน
เดี๋ยวบอกดิเดี๋ยวบอกได้
โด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 
คือที่บอกได้คือคนเหรอ
ตอนนี้ก็ถือตามหาตูรูครับ
โอ้ยเมื่อย
ตูรูบ่เห็น
บาทวน
หายไปหลายหมื่น
เจ้าเอิ้นผิดวิธี เจ้าต้องเอาหมอนหนึ่งซุบหัวเลยเอิ้น เออเจ้าเอิ้นจะสั่นมัน บ่ได้ เออต้องเอาหมอนหนึ่งซุบหัว
และแล้วตัวใหญ่ๆมันก็จะเท่านี้
มันแมนบ่ล่ะนะ
โอ้ย เมื่อย
มันเป็นสุญญากาศบ่
ครับ
อ๋อ สุญญากาศ เครื่องดูด สุญญากาศ
เมื่อย
เนี่ยออกกำลังกาย ดีแล้วเดี๋ยวออกกำลัง
คนสิสูบแล้วบนนี้ในห้องมันกล้ามขึ้นพอดี กล้ามขึ้นเป็นมัดมัด
โทรศัพท์ผู้ใดว่างอยู่หม่องข้างห้องน้ำแต่เว้นเวียนเห็นอยู่แม่นบ่ หม่องสั่นนะครับ
โอ้โหปะวัน
บ่
มาแม่ไผสิมาซอยข่อย
ลองเอาลองเห็นมันเป็น
โอ้ยมันบ่ มันปวดแขนบ่บ่ไหวแล้ว
โทรหากันได้ตัว
โอ้ยจากตัวใหญ่มันก็สิเหลือซ้ำนี่ได้ไหม
เปิดไฟอันเฮือนหลังหน่อยแน่ข้างหน้านะ
โอ้ย
เอาคือซาโลกซาโลกเลยไปเลย
ความดันเท่าใดแล้วตอนนี้
อุ้ยจอยพอดีเลยเนาะเฮ็ดอันนี้
โอ้ยเมื่อย
แต่แต่ตัวเดียวกันให้รอดก่อนบ่าวทน
พ่ออาชิตาเมืองชุมแพไปถ่าอยู่บุรีรัมย์แล้วครับ
อืม อ่าบุรีรัมย์บ่
สูบป้าถาพุ่นนะ
เป็นบอกลูกน้องสุปลาดอก
อุ้ยมันได้ซ้ำนี่ละเมื่อยบ่ไหว
มื้ออื่นงานอยู่บุรีรัมย์ อำเภอเมือง
จากตัวใหญ่ๆมันก็จะเหลือตัวเท่านี้
เออแบบเพิ่มเพิ่มพื้นที่เก็บได้หลายเลย
งาน
เก็บ ของครับหลายอย่างนะนี่ก็ชุดเก่าๆตั้งแต่สมัย
เป็นจะเอาเป็นจะเอาไปติดรถไปน้ำอยู่ดิ
สมัย
บ่ทันได้ ไปอยู่สาวน้อยครับเก็บไว้
ติดรถไปน้ำ สูบขึ้นรถ
เสื้อเก่าๆ
เมื่อย ป้าบ้าน
ชุดนักเรียนก็มี ชุดนักเรียน
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เอาเบียร์สูบบ่อันนั้นได้นี่ สูบบ่ผ่าน
ชุดนักเรียนต้องรีดไว้เด้นี่
นี่ละ เนี่ย
มพค มัธยมโพนค้อ
เนี่ย
ตอนเรียนมสามมสองมสาม
เสียเยี่ยนตัวเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเห็นได้รูป
เก็บไว้ประมวล
บัญญาอีลา
เสื้อยีนตัวนี้ก็
อ่าบัญญาอีลาขึ้น
ตอนที่ไปร้องไปร้องเพลงนำเวทีอัน
ขึ้นรถอันเฮีย
รถแห่รถหยังเนี่ยอ่ะเสื้อยีนตัวนี้
เนี่ยเสียเยี่ยนตัวนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นรูป
มีหลายอย่างข้างในอีก แต่ว่าเสื้อขาวตัวที่ว่าไปร้องออดิชั่นยังหาบ่ทันเห็น เสื้อ ที่ไปมื้อแรก
เมื่อยแล้วบ่ไหว
เพราะว่าของมันหลายน่าจะอยู่ในนี้แหละ
พอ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 หอบ หอบขึ้น เมื่อยเมื่อย
ถ้าเก็บไว้เนาะอันที่ไปมื้อแรกเนาะ
แม่น
ชุดกับเสื้อนะ
คือว่าภาพจำ เอฟ ซี เลยล่ะ
เอาไว้เป็นใส่ ตู้โซ่ไว้
ฉันไม่ไหวแล้วฉันลอยไปหมดแล้วเนี่ย
พวงมาลัยนำเนาะน่าจะเก็บไว้เนาะ
พวงมาลัยพ่ออย่าไปห้อง
โอ้ยเก็บไหม
<laughs> อันแรก
มือแรกเนาะ
เป็นไง
บ่ตอนนั้นมันบ่มีเงินก็เลยแกะไปใส่ <laughs> มาลัยเอาหยิบเอาธรรมดานี่แหละเอาแม็กหยิบ
มาลัยพวงแรก แต่ว่าลงลงลงคลิปไปที่เห็น คลิปสั้นๆจันซูม
แต่ว่าถ้าเก็บไว้นี่มีความหมายเลยเนาะ
ผมซูมกับหาพ่อเอกในคลิปนั่นเห็นว่าเพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพ่อเอกเป็นคนคล้องมาลัยอุ๋งอิงคนแรกว่าซั่น
อย่างอย่างอันนี้เลย บ่ไปของมันบ่ค่อยถือกล้อง
บ่เอาไว้เป็นตุ๊กตาตัวนะ
ครับ
กล้องถือน้อยๆมัน
เอาเป็น
แม่น
แวบนึง
หนูมา
ผมก็ได้ซูมเข้าไปล้ามัน กันคลิปกันเกี่ยวกับพ่อเอก
จังหวะมันบ่ค่อย กล้องบ่ค่อยมี
ที่จริงอันนี้มันเอาออกมาปูนอนเลย
ซึ่งไฟหน้าเวทีมันมืดจังหวะนั้น
ไฟหน้าเวทีมืด
บ่ต้องเก็บก็ได้มันเป็น ก็อีสานนี่มันปูปูนอนในเตียงอะไร
ครับ
เก็บพวกพวกตุ๊กตาเฮาที่แบบ นั่งเอาไว้ก่อนมื้ออื่นสิสูบไม่บ่ไหวเมื่อย จะสูบไหม ค่อยหอบแล้วเจอเขาว่าจะสูบไหม
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยค่อยหอบไปแล้วค่อยบ่ไหว
ยังมีอีกหลายอย่างที่หาบ่ทันพ้อ
ความดันขึ้นเลยล่ะ
ของหลายครับ
เก็บเลย คนไปอาบน้ำเลยได้ไหม โอ้ยคนเมื่อย
ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจสวัสดีครับ